สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางหอกระจายข่าว สถานีวิทยุกระจายเสียงเพจไทยคู่ฟ้านะครับก็ขอสวัสดีกับคนไทยที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีเรื่องคุยกับท่าน4ประเด็นด้วยกันก็คือเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนจากโรคโควิด -19 แม้ว่าช่วงนี้นั้นนายกรัฐมนตรีจะไม่ได้ลงพื้นที่ไปพบกับพี่น้องประชาชนได้มากนักนะครับทั้งนี้ก็เพื่อจะลดความเสี่ยงเรื่องโควิดตามมาตรการของสาธารณสุขทุกวันนี้ผมก็มีการประชุมกลุ่มย่อยทั้งภาครัฐภาคเอกชนและผู้ที่รับผลกระทบเพื่อจะได้ทราบปัญหาที่แท้จริงและนำสู่การแก้ปัญหาได้ถูกจุดโดยเน้นเรื่องปากท้องการดำรงชีพการดูแลเศรษฐกิจควบคู่ไปกับแนวทางด้านสาธารณสุขนะครับ นายกได้รับฟังปัญหาและข้อเรียกร้องจากประชาชนหลายกลุ่มนะครับซึ่งรัฐบาลก็พยายามจะทำความเข้าใจ และนำข้อมูลของประชาชนทุกกลุ่มมาพิจารณาสิ่งใดที่เราทำได้ก่อนเราก็จะทำทันทีนะครับเรื่องไหนที่ติดขัดข้อกฎหมายหรือมีการช่วยเหลืออื่นอยู่แล้วเราอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเพื่อจะปลดล็อกหรือหาจุดที่ลงตัวที่สุดและผมก็ยืนยันว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครทั้งสิ้นขออย่ากังวลนะครับยกตัวอย่างเช่นผู้ประกันตนมาตรา 33 ผมได้สั่งการให้กระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงานไปดูว่าจะช่วยเหลืออย่างไรได้บ้าง ขณะนี้อยู่ระหว่างกำหนดรายละเอียดล่าสุดครม.ก็ได้ลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมเหลือ 3% นะครับตั้งแต่มกราคมถึงมีนาคม 2564และหากท่านต้องว่างงานนะครับก็จะรับเงินชดเชยหรือเยียวยาเช่นถูกเลิกจ้างจะรับเงินชดเชย 70% ของค่าจ้างปีละไม่เกิน200วัน เหตุสุดวิสัยได้รับเงินเยียวยา 50% ของเงินเดือนและสูงสุดไม่เกิน 15,000 บาทเป็นเวลาไม่เกิน90วันนะครับนอกจากนี้ครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ยังได้ออกมาตรการอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเช่นการลดภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง 90% ลดค่าธรรมเนียมการโอนและจำนอง 0.01% นะครับยกเว้นค่าธรรมเนียมรายปีสถานประกอบการสปานวดเพื่อสุขภาพขยายเวลายื่นภาษีบุคคลธรรมดาออกไปจนถึง 30 มิถุนายน 2564 แล้วยังคงต้องเตรียมการในเรื่องของการลงทะเบียนโครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ไม่มีฐานข้อมูลที่จะเริ่ม 29 มกราคมนี้ด้วย ในส่วนของกลุ่มอาชีพอิสระหาบเร่แผงลอยรับจ้างเกษตรกรที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วประมาณ 30 ล้านคน รัฐบาลก็จะช่วยเหลือเงินเยียวยา 2 เดือนนะครับรวม 7,000 บาทตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2564 ท่านสามารถจะนำเงินไปใช้ซื้อสินค้าที่จำเป็นผ่านร้านธงฟ้าร้านหาบเร่แผงลอยหรือใช้เป็นค่าเดินทางสำหรับผู้ประกอบการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะได้เป็นต้นนะครับเราก็พยายามจะใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างมีประสิทธิภาพคุ้มค่าเรายังคงต้องมีการพิจารณาอีกหลายกลุ่มหลายมิติที่เราต้องใช้งบประมาณในการดูแลต่อไปด้วยนะครับเรื่องวัคซีนโควิดผมคิดว่าหลายคนเป็นห่วงและมีความกังวล แล้วก็มีคำถามมาว่าจะใช้ได้เมื่อไหร่จะฉีดเมื่อไหร่เรื่องนี้รัฐบาลยืนยันว่าคนไทยทุกคนนะครับที่ต้องการฉีดจะได้รับการฉีดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายยกเว้นเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีและสตรีมีครรภ์โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพของวัคซีนเพราะเรายังคงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของประชาชนวัคซีนที่เข้ามานั้นจะต้องผ่านการรับรองของอย.นะครับ ในระยะแรกรัฐบาลได้กำหนดกลุ่มเป้าหมายไว้ประมาณ 19 ล้านคนก็คือบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขส่วนหน้าที่เป็นด่านหน้า 1,700,000 คนผู้ที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจโรคไตเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคเบาหวาน อีก 6,100,000 คน ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 11 ล้านคน เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมโควิดและมีโอกาสสัมผัสกับผู้ป่วย 15,000 คน โดยวัคซีนล็อตแรกนะครับ 50,000 โดสก็จะเข้ามาเร็วๆนี้ จะฉีดให้กับบุคลากรสาธารณสุขตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงก่อนเป็นลำดับแรกนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงานตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปส่วนระยะที่ 2 นะครับจะเริ่มประมาณเดือนพฤษภาคม 2564 ขึ้นอยู่กับว่าวัคซีนเนี่ยจะทยอยเข้ามาได้มากน้อยเพียงใดอย่างไรนะครับก็จะครอบคลุมประชาชนกลุ่มที่มีความเสี่ยงลำดับถัดไป โดยกลุ่มเป้าหมายอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์การระบาดประสิทธิภาพของวัคซีนและจำนวนวัคซีนที่หาได้ ก็ขอย้ำว่ารัฐบาลจะดำเนินการทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับและประเทศไทยต่อไปก็จะเป็นฐานการผลิตวัคซีนของอาเซียนจะมีการดำเนินการตามแผนที่เราจะรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศที่รัฐบาลกำหนดไว้ซึ่งก็น่าจะเพียงพอนะครับกับความต้องการของคนไทยทั้งประเทศทั้งนี้ต้องการให้ฉีดมากเพียงพอที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับร่วมนะครับในประเทศไทย เรื่องต่อไปเป็นเรื่องสถานการณ์ภัยแล้งนะครับนอกจากเรื่องโรคโควิดที่กำลังระบาดอยู่ช่วงนี้ประเทศไทยกำลังจะเตรียมการเข้าสู่ฤดูแล้งก็อยากจะเตือนประชาชนเรื่องการเก็บกักน้ำไว้ใช้ นะครับโดยเฉพาะน้ำกินน้ำใช้ส่วนน้ำเพื่อการเกษตรหากเกษตรกรมีการวางแผนไว้แต่เนิ่นๆก็จะลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับพูดง่ายๆคือประหยัดน้ำเก็บน้ำไว้ใช้นะครับมีบ่อน้ำไว้ในบริเวณพื้นที่ทำกินนะครับก็จะเป็นการช่วยตัวเองในขั้นต้น รัฐบาลก็จะดูแลเพิ่มเติมนะครับซึ่งวันนี้ก็วางแผนหลายอย่างไปแล้วในการที่จะ ขุดแหล่งเก็บน้ำเพิ่มหาวิธีการนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้อย่างปลอดภัยและอื่นด้วยนะครับอย่างไรก็ตามบางพื้นที่นั้นเมื่อไม่สามารถทำการเกษตรได้ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนการปลูกพืชที่ใช้น้ำมากมาเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยนะครับซึ่งรัฐบาลก็จะต้องไปดูแลในเรื่องของการตลาดให้ด้วยอันนี้ก็จะได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ดำเนินการให้ครบวงจรทั้งต้นทางกลางทางและก็ปลายทางวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ขอกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตร และสหกรณ์สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้เตรียมการเรื่องนี้ร่วมกับท้องถิ่นต่างๆด้วยนะครับโดยเราจะนำแผนบริหารจัดการน้ำ แผนป้องกันการแก้ไขปัญหาภัยแล้งแผนการช่วยเหลือประชาชน หรือแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมทันทีอย่างบูรณาการตั้งแต่ก่อนเกิดภัยระหว่างการเกิดภัยและหลังเกิดภัย ทั้งนี้ก็เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับเรื่องสุดท้ายเพิ่มเติมนิดนึงวันนี้ก็เห็นข่าวสารบ้านเมืองก็หนักค่อนข้างหนักไปทางการเมืองนะครับเรื่องการเมืองก็เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัตินะครับซึ่งเราก็จำเป็นต้องร่วมมือกัน ว่าทำอย่างไรจะทำให้ประเทศชาติของเราปลอดภัยประชาชนมีความสุขมีทางออกให้กับประเทศชาติของเราปัญหาความเดือดร้อนประชาชนยังมีอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้นทุกปัญหา ที่เราต้องแก้ไขรัฐบาลก็จะพยายามอย่างยิ่งยวด ภายใต้กฎหมายและกระบวนการต่างๆที่เรามีอยู่นะครับกฎระเบียบในส่วนของการปฏิบัติตนก็ขอร้องให้ทุกคนเคารพกฎหมายนะครับเคารพกระบวนการยุติธรรมนะครับที่โปร่งใสและก็เป็นธรรมนะครับผมก็ยืนยันหลักการเจตนารมณ์ของผมนะครับผมไม่ใช่ศัตรูใครทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะรักกันสามัคคีกัน นำพาประเทศชาติของเราไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่ความหวังในสิ่งที่มันเป็นอนาคต นะที่ดีกว่าวันนี้นะครับโดยเราทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองไปด้วยนะครับรัฐบาลยินดีที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยขอบคุณนะครับฝากความรักความคิดถึง ความห่วงใยมาถึงคนไทยทั่วประเทศด้วยนะครับโดยเฉพาะพี่น้อง ผู้มีรายได้น้อยนะครับเราต้องอดทนไปสักระยะหนึ่งนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถานการณ์โควิดน่าจะดีขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับในระหว่างนี้เราคงต้องระมัดระวังอดทนอดกลั้น นะปฏิบัติตามมาตรการของเราที่ออกไปนะครับถ้าเราไม่ร่วมมือกันตรงนี้ เราโทษกันไปกันมามันก็ไม่เกิดการแก้ปัญหาอย่างครบวงจรนะครับก็ขอโทษถ้าว่าไม่ทันใจนะครับแต่มันก็ผมพยายามเร่งรัดอย่างที่สุดแล้วนะครับในทุกๆมิติทุกๆเรื่องนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขปลอดภัยนะครับในช่วงนี้